เอาละครับรอบนี้เป็นรอบชิงครับ เหลือสองคนนะครับ
หน้าเตา
เอาเป่ายิงชุบเป่ายิงชุบ ใครได้เลือกก่อนครับ
ชิวชิว
คนนี้มาเห็นมันอยู่
ใครได้เลือกก่อนนะครับ
เดี๋ยวครับครับ
สวัสดีครับบ้านพ่วงครับ
มือนี้เขาสิมาเล่นเกมอันนั้นนะครับ เกมเกมเสี่ยงดวงครับ ดูดพิษชีวิตเปลี่ยนครับออกกันว่าผู้ใดจะได้กินก่อนมาโอ้น้อยออก
น้อย
เรียบร้อย
เอาอีกครับเอาอีก
มา
โอ้น้อย
โอ้น้อยออก โอ้น้อยออกเอา
ที่สองครับ
ยิง จุ๊บ กินกัน
พันพุ่มเลือกอะไรครับ
เลย
เอานี่ครับ
อ๋อ เลือกให้กันนะครับ มาไปไปครับไปไป พัดพร้อมเลือกนะครับพร้อมเลือกอะไรกันครับเออเอาครับ
น้ำโคก
เออเออ เออ
ว่าเราเอาดิ ว่าเอาดิ
เออ
เพื่อนคนได้ เซอร์
เออครับพัดสุดท้ายครับสุดท้าย
โอ้
มามามาหันหลังหันหลัง
หันหลังหันหลัง
เอาน้ำอะไรเอาน้ำอะไร
นี่กินไปแดกหันหลัง
เอาทำอะไรครับ
ไป
อ่าดูดเลยครับ
ออกไปแม่
เออได้น้ำแดงเอาละครับแทนผี
มีน้ำแดงไม่ได้กินแล้ว
แทนผีแพ้นะครับสลับนะครับ
หันหลัง
เด็ด
หันหลังหันหลัง นี่ห้ามบอกนะมึง
แหกปากเลย
รอบที่สองนะครับ อ้าวเอิร์ธท่านเอิร์ธเลือกก้อนครับ
ไม่ไม่ไม่
รู้เลย ไปชิวชิว
พัดพัดไถก่อนครับ
พัดกินก่อนไหม
ปลาล่าปลาล่าบ้านไหนมา
ไม่ไม่พัดพัดกินทีหลังพัดกินทีหลัง พัดกินทีหลังครับ
เออ
เอาละครับอืม
ก่อน
พลิกโดนเนาะบัดนี้เนาะเอาเอาเอาละครับ
ไหนพี่เอิร์ธ
เอาอันนี้
อ่าดูเลยครับ
โอ้เจ้าได้อีกรอบ
อื
กับเตอร์พี่เจ้า
ม คนที่สองครับ
เบิ้งลอยน้ำได้เลยอันนี้
เออ มาแล้ว
มาดูเลย
โอ้เฉลย
ไปเกือบไปแล้ว ได้กินปลาแดงขดเข้ม
เออได้ครับโอ้โห
เกือบไปแล้ว
เพื่อไปตรงนี้ตาแดงมันมองอยู่
ไปครับต่อไปครับเปิดเลยนะเอาละครับรอบนี้เป็นรอบชิงครับ เหลือสองคนนะครับ
หน้าเตา
อ่ะเป่ายิงชุบเป่ายิงชุบ ใครได้เลือกก่อนครับ
ชิวชิว
คนนี้มาเห็นมันอยู่
ใครได้เลือกก่อนนะครับ
เอ้ยเดี๋ยวเรา
เอาละครับนะครับนะครับ
คนแรก
เอาพันเรื่องได้ครับ
เอานี่
มันใจไป
เอาไหนเอาไหน
เอานี้ใช่ไหม
ไม่เอาไม่เอา
บอ
อันนี้ดีสุดพัด
เอาไหน
โอ้น้ำโค้ก
อันนี้อร่อยนะ
โอ้โห ได้น้ำโค้กนะครับ
แม่งเอ้ยกูว่าไหนกิน
เอาละครับ รอบรอบรอบชิงรอบแรกนะครับผู้ชนะนะครับไปเข้าแถวเลยครับไปเข้าแถวเลย
ปาเอิด
ไปเข้าแถวทั้งหมดเลยครับ อืม
ใครชนะเริ่มก่อน
เออ รอบนี้นะครับรอบชิงนะครับชนะเลิศครับยกมือ
ชนะ
มันจะบอกกู
ที่หนึ่งครับที่สองที่สองยกมือครับ ที่สองยกมือครับ อืมที่สามครับที่สี่พันผีนะครับมาที่นี่เขาจะแข่งไหมครับแข่งแข่งเป็นทีมครับ แข่งเป็นทีมเนาะ โอ้โห
เลยเป่า
ปอปอ
โอ้
โอโอจับคู่
โอ โอครับโอ เอา
โอครับโอ
โอเลือกทีมครับ
ไม่เคยไม่มีตู้ โอจับจับ
เอาโอเลือกเลือกเลือก เลือกทีมครับ
ไป โอจับคู่ เหมือนนัดกันมา เหมือนนัดกันมา
ไปครับทีมหนึ่ง
มาเดี๋ยวฟังก่อนมาที่เลยจะเริ่มก่อน
อ่า
โอโน โอโน
ไม่ได้แพ้ผู้เดียว ไม่ได้แพ้ผู้เดียวเจ้ากับแพ้ผู้เดียวตั้ง เออ
ยะ
มาเป่ายิงชุบนะครับ จะเป็นการเป่ายิงชุบกันนะครับ คนที่แพ้ กับคนที่ชนะคนที่ชนะจะเลือกให้ทีมตรงข้ามนะครับ ดูด ดูดอันใดครับเลือกได้นะครับ
แปลกๆว่าอันนั้นนี่เอาถ้าเนี้ยแปลกๆว่ะ
เอ อ เออ
กับอันทางเหนือกับอันมองนี้มันแปลก
เอาครับส่งหัวหน้าทีมมาครับส่งหัวหน้าทีมมาครับ มาพันพอดกับพันถีครับเป่ายิงชุบครับ โอ้โหแพ้แพ้ครับอย่าไปนะคุณครับอืม
บ้านทีดิ
อาที่แพ้เขาพันพอดสามารถเลือกได้ครับว่าให้พันทีอันใดครับเดี๋ยวเขามาใกล้ครับ
มันต้องดม
บ่บ่ให้ดมครับบ่ให้เขามาใกล้ครับ
อ้าว ปิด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  ปิดอันนี้
เลือกให้พันทีกินอันนั้นครับกินครับ <laughs> เอานะครับเอา พานพอดมากินครับจะกินอันใดบ้างเนี่ย สามารถเลือกได้ครับ
อันนี้อันนี้อันนี้ยากสุด เจ้าก็เห็นมัน
ยับไปครับยับไปครับ
เอ้ย มันมีแมงวันมาต่อ
ตาทิพย์ตาทิพย์
ได้กินเลย
น้ำโคก
เออผ่านครับคู่แรก คู่แรกนะครับ
เออมันเอาหลอดน้ำปลามาใส่
คู่แรกคู่แรกนะครับ พอชนะพันถีครับพันถีแพ้แล้วฮะเป็นยังคือมันเต้นน้ำปลาแท้ฮะ
เอิดเอิด เอิดเอาหลอดปลาร้ามาใส่โคตรแมน
แล้วปลา
เออเป็นไงครับผู้ชนะคิดว่าทีมเฮาสีชนะป่ะครับ
บ่เนียใจวะ
อืม
เขาต้องลองเบิงพันเอิดก่อนเอ้ยเขาต้องลองเบิงเซฟเอิดก่อน
เออ สลับบอ
บอย
อ่ะสลับพันนาไปครับคนที่เหลือครับ
ไปเบิ้งได้
อ่าพันถีเบิงได้ครับตกรอบแล้ว
กูไหนได้กู
โดนน้ำปลาไปดิ
เออ
ไปนั่งข้างคุณเลยครับเดี๋ยวสิมาส่งซิ
ถ้า ถ้าบอกว่าแพ้พุ่งก็ต้องอัน โดนก็พูดแล้ว
ถ้าเอิร์ธชนะก็คือทีมห้องชนะเลยครับ อืมสองต่อศูนย์นะครับ โอ้กดดันระบาดนี่
ไอเอิร์ธหาทำไม่ได้
มันอยู่กับเบิ้งนี่บ่
บ่ได้ครับ
อ้าว
ว้าย เอาเคียงขึ้น
ป๋าป๋าใส่
อ่าเป่ายิงชุบกันครับคู่นี้ อ่ะ
โอ้
ไปชนะครับ
แพ้
ภูมิครับเอาเลือกมีสิทธิ์เลือกครับไผ่พลาดเลือกกินอันไหน เอาไว้ใกล้
เขามีการเลือกอันเก่าดิ
ไว้ใกล้ไว้ใกล้ครับ ไว้ใกล้ครับเออถอยไปครับเออถอยไปครับห้ามเบ้าเลย
จะกินจะกินแปลก
ไม่มีสิทธิ์เบ้า
ก็ได้อันเนี้ยก็ได้
ไม่มีสิทธิ์เบ้าไม่มีสิทธิ์เบ้า
เอาไหน
ไม่มีสิทธิ์เบ้า
อันเนี้ยเอานี่
เออเอาเออดูด
โอ้ยบักทีมันบอก
เออดูด
โอ้
ดูดบอสีดำจะสิพึ่งสีดูดบ่ดูด บอดูดเอาเอา
มันบอก
เปลี่ยน เปลี่ยนเปลี่ยน
เออเลือกไหมครับ
ไม่ได้
อันนั้นตัดออกไป
ยาดม
ไรบอกเดี๋ยวจะบอก
นี่
และ
เอาให้เลือกอีกสิเปลี่ยนหรือว่าเปลี่ยน
เปลี่ยน
เปลี่ยนอีก เอาเอาเอาเปลี่ยนอีกเอา เอานี่เอา เอาบานี่เปลี่ยนให้แล้วบานี่
อันเก้าวันบอกว่า
บอ
บัว
เอาดูดบานี่เปลี่ยนให้แล้วสองอันแล้วนะ ดูด
อืมนะ
หยุด
เดี๋ยวนะ
เออได้ได้หยุดวัดถกไปเลย
แมนบอกว่า แมน
อืมรัดเลยครับ
ดูด
กูรอเบื้องหน้าไหม
มาพุ่ม มาพุ่มพุ่ม
โอ้ยทีนี้รอบชิงครับ
เอ็ด เรียกเรียก
เลือกมันไม่ต้องเอาอันนี้ไปเลือก
เออเอา
เอานี่ครับ
ดูด
บอกแล้ว ไอ้ชนะ
บอกแล้วอย่ากิน
สรุปคือทีมพันพันพอดกับเชฟเอิร์ธชนะนะครับอืม เอ่อทีมชนะทีมชนะนะครับ
เสมอยังกับแม่แล้ว
บังเอิญบังเอิญไม่ได้กินน้ำโค้ก
บักออชนะ
เออ
บังเอิญไม่ได้กินน้ำโค้ก
อันอันอันแรกเก้ามันสีแดงเจ้าก็ดูตั้งแต่แรก
เขาบังได้แล้ว
ไอ้ว่าเด็กๆบาล่ ว่าไม่ดับกอก
บอนี่
นี่นะไอ้จะกินอันนี้
ไม่รู้ พัดเอาไหน
อันอันแรกก็จะกินอันนี้
อันนี้อันนี้มัน
อ่าปิดคลิปปิดคลิป นั่นนี่ละ
เขาบอกจะชอบมากินกันเนี่ย
อ่าปิดคลิปปิดคลิป
ไปแซงเลย